กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพอกับสาวพิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหัวหยองหัวยอง เนื่องจากว่าลมแห้งพี่น้อง เฮาก็หลังจากเสร็จภาระหน้าที่เนาะเฮาก็สิ มาทำงานพี่น้องเอ้ย พอได้เลี้ยงชีวิตไปวันๆ เฮาก็สิมาสมปูน มากับเด็กๆพี่น้องเอ้ย ทุกคนอาจจะฮู้เนาะว่าเฮามาเฮ็ดหยัง มาทำงานก่อสร้าง โอ้ ลูกชาย ทุกคนไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เฮาก็มาทำงานก่อสร้างคือเก่าพี่น้อง สบายดีอีกครั้งเนาะ มากับลูกชาย สบายดีแน่หรอ
สบายดีพี่น้อง
อยู่ไส สบายดีป้าลุง มาทำงานพี่น้อง ค่ะน้ำพอ อยู่น้ำ ลมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ก็มาเลี้ยงแบะเนาะ สาวพิมพ์สิให้ทุกคนเบิ่ง ใส่ได้ ทางนั้นจะเป็นโซนการใส่ไดพี่น้อง ช่างใส่ไดยังบ่แล้วอยู่ ไดจุ่มพี่น้องเอ้ย พอดีบ่ เอาน้ำได้จังสิเถิงซะ มิดเซมอย บ่ทันได้ได้ เด้น่ะ แม่นบ่ กำลังได้พี่น้อง กำลังได้ กำลังได้ที่ หอดพุ่นแล้วแวนเด้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ได้แล้วพี่ บ่แห้งกะยามันแหละ น้ำแสดงว่าอันท่อมันบ่อยากถึงปานใดบ่จ๊ะ
กันได้บ่อยากถึงได้บ่ถึงมานะ
ได้บ่ถึงเสือกมาซะ
เอาสายไฟแทกเบิ่ง
เจ้าต้องไปซื้อสายไฟใหม่ เด้อแวน หามอันนั้นขึ้นมาซอยน้ำบางแน่หามปูนนะ ปั่นขึ้นเอา
นี่ก็ขึ้นผ้าใหม่
เออ
ขึ้นผ้าใหม่ก็
มาเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องเอ้ย รถไถแล่นเล่นลันเล่นลันหลังจากเสร็จภารกิจแล้วเราก็มาทำหน้าที่ต่อ ได้จุ่มพี่น้อง เด็กๆค่ะ เตอร์ นุ่งทรงพอบ่มา โอ้พี่น้อง อยู่กลางทงไห่ทงหน้าคือเก่าพี่น้องหังมีบ้านมีเรือน สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป่ะลูก สบายดีป่ะลูก
น้องเสือกับน้องเสือปีนทาวิลนั่นเนี่ย
มันจะวิ่ง
สมปูน
ไป กินแต่คนเดียว
ผู้ น้องพายน้องมันไหม
น้ำมันคือขุ่นเนาะ
ได้ลงไปเมื่อกี้นี่มันก็คุ้นเลยวะ
เออ ດຽວໄປຖິ້ມໃສ່ກອງດິນຊາຍເດີລູກເດີ.
ເອົາ
ມາສົມປູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ້ນຂຶ້ນພາຂ້າງນະ.
ນີ້ແຫຼະຊິຂຶ້ນພານີ້.
ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ເອົາແບະລົງມາລ້ຽງ. ເຮລໂລ ເຮລໂລ. ມາໂບກເຮືອນໃຫ້ປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ກາງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ໄກຈາກເຮືອນສາວພິມ ຫວາຍ ເປັນຫຼັກພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ຫົນທາງໃຫຍ່ຢູ່ເທິງຜູ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາມາເບິ່ງເນາະ ມາເບິ່ງ ໂອ້ ທາງໃນໄງງ່ອງເລີຍ. ຊີວິດກຳມະກອນ เรามาทำกรรมกร 1 วัน ເຂົາບໍ່ແລ້ວເຮືອນຫຼັງນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຊົາດອກໂບກເຮືອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເຢັນ ເຢັນອີ່ຫຼີລໍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍບອກແລ້ວເລີຍ ບໍ່ຢາກແຈ້ງເນາະ ມັນມົວໆ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງ ທ່ານຜູ້ເບິ່ງຜູ້ຊົມຫຼາຍໆ. ໃຫ້ມັນສຸກແບບນີ້ ກຳມະກອນ ຮັບຈອບ ມາຮັບຈອບ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລະກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວພິມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ ພົບກັນຄລິບໃໝ່. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ.